เรื่องราวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องของคุณลุงสมบัติ ผมขออนุญาตเรียกว่าคุณบัตรแล้วกันนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันนี้ลุงสมบัติแกเกษียณราชการเรียบร้อยแล้ว เรื่องเล่าในวันนี้ครับมันเป็นเรื่องเล่าที่ต้องย้อนกลับไปในสมัยที่คุณบัตรทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่ง แกทำงานมานานมากแล้วนะครับ ครึ่งชีวิตของแกเลย แล้วก็งานที่ว่านี้มันก็ตามสไตล์ผู้พิทักษ์ป่าทั่วไปนั่นแหละ ชีวิตวนเวียนอยู่กับต้นไม้สัตว์ป่าแล้วก็การลาดตระเวน หลักๆเลยนะครับคืองานเดินสำรวจ ตรวจจับพวกลักลอบตัดไม้หรือไม่ก็พวกที่เข้ามาล่าสัตว์อะไรทำนองนั้น คุณสมบัติเขาบอกว่าคนที่เข้ามาลักลอบตัดไม้หรือว่าล่าสัตว์หรือแม้แต่แอบส่งสิ่งเสพติดเนี่ย พวกนี้ครับรู้จักพื้นที่ดีกว่าเจ้าหน้าที่ดีด้วยซ้ำนะ ทั้งๆที่ตัวพวกเขาเองไม่มีแผนที่ในมือด้วย โดยในช่วงที่มันเกิดเรื่อง มันเป็นช่วงที่อุทยานแห่งนี้ครับมีการถูกลักลอบถูกตัดไม้พยุงหนักมาก เจ้านายคุณบัตรก็เลยสั่งให้จัดชุดลาดตระเวนพิเศษ เดินป่ายาวๆแบบไม่ต่ำกว่าเจ็ดวัน เพื่อตามรอยกลุ่มขบวนการใหญ่ในการลักลอบตัดไม้ ซึ่งชุดของคุณบัตรในตอนนั้นครับเขาเล่าให้ผมฟังว่าจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่คน เป็นชุดลาดตระเวนเล็กนะครับที่เดินทางยาว มีหัวหน้าชุดชื่อพี่ป้อม มีคุณชู มีคุณคำ แล้วก็มีคุณบัตรเนี่ยแหละ ทั้งสี่คนครับเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าชำนาญการนะครับคุณผู้ฟังแล้วก็ทำงานด้วยกันเป็นทีมเดียวกันมาเป็นสิบปีแล้ว ซึ่งสาเหตุและจุดที่มันเกิดเรื่องของเรื่องราวนี้ มันเป็นจุดลาดตระเวนในโซนที่ผู้พิทักษ์ป่าเขาเรียกกันว่าป่าชั้นใน มันเป็นพื้นที่ที่กันเอาไว้นะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปในจุดจุดนั้น พวกชาวบ้านสมัยก่อนเขาเชื่อกันว่าเขตป่าชั้นในมันจะเป็นเขตป่าอาถรรพ์เป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วก็มีฤทธิ์แรงมาก คือเขาสืบต่อพูดกันมาแบบนี้นะครับ แรกๆอ่ะตอนที่เขามาทำงานที่เนี่ยเขาเฉยๆแต่พอทำงานมาห้าปีสิบปี คราวนี้ชักเริ่มเชื่อ ยิ่งมาเจอเรื่องราวที่ว่านี้อีกยิ่งเชื่อหนักเลยครับ หลังจากนั้นครับคุณผู้ฟังพอชุดลาดตระเวนเดินทำงานกันเนี่ยรู้สึกจะวันที่สามของการเดินทางมั้ง คุณบัตรกับทีมก็เดินเข้าป่าไปพบกับจุดพักของพวกตัดไม้ คือเหมือนกับมันเป็นแคมป์ชั่วคราวแล้วก็มีเศษอาหารมีร่องรอยของการจุดกองไฟกองเล็ก และที่สำคัญเลยก็คือมันมีกองไม้พยุงที่ถูกแปรรูปเอาไว้แล้วซ่อนอยู่ เพียงแต่ว่าถึงจะเจอจุดแคมป์นะครับแล้วก็มีไม้พยุงที่ถูกแปรรูปแล้วแต่ดันไม่เจอคน และจากการที่ไม่เจอคนทีมก็เลยคิดกันว่าน่าจะไหวตัวทันกันแล้วมั้งแล้วก็ทิ้งของหนีออกป่าไป เพราะอย่างนั้นครับคุณบัตรกับทีมก็เลยตัดสินใจว่า เดี๋ยวคืนนี้จะนอนเฝ้ากองไม้เนี่ยแหละเพื่อรอชุดสนับสนุนเข้ามาขนไม้ออกไป ทีนี้ด้วยความที่ทุกคนเป็นเจ้าหน้าที่ชำนาญการนะครับแล้วก็รู้กฎเกณฑ์ในการทำงานกฎเกณฑ์ของป่าเป็นอย่างดี การรู้ดีและการชำนาญการมันมักจะพ่วงมาด้วยความประมาทครับคุณผู้ฟัง เพื่อนในทีมคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณชูเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะโผงผางพูดง่ายๆก็คือซนมากไปหน่อยนั่นแหละ ไอตอนที่เดินตรวจไม้พยุงแปรรูปในแคมป์นะครับคุณชูเขาดันหันไปเจอหิ้งเล็กๆที่พวกตัดไม้ทำไว้บูชาอะไรบางอย่าง คือมันเป็นศาลเล็กๆที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ถูกผูกผ้าสามสีมีพวงมาลัยวางเอาไว้ แล้วก็มีกะลาใส่ข้าวสารวางอยู่ด้านใน คุณชูเองที่เห็นแบบนั้นครับมันเป็นการเห็นศาลเตี้ยบูชาอะไรสักอย่างหนึ่งครั้งแรกของเขา เขาก็เลยหันมาถามเพื่อนๆว่าพวกผู้ร้ายมันบูชาอะไรกัน พอเขาพูดจบยังไม่ทันที่คนในทีมจะได้ตอบอะไรเลย คอมแบทของคุณชูเนี่ยแหละก็เตะเข้าไปที่ศาลจนศาลนั้นพังต่อหน้าต่อตา ข้าวสารในกะลากระจุยกระจายเต็มพื้นไปหมด และจากการกระทำของคุณชูเนี่ยแหละ รุ่นพี่ที่ชื่อพี่ป้อมที่เป็นหัวหน้าหน่วยนะครับพี่เขาก็รีบดุใหญ่เลย พี่เขาบอกว่าให้ทุกคนช่วยกันเก็บของแล้วก็สั่งคุณชูให้รีบขอขมาด้วย พี่เขาบอกว่าพี่เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่พวกผู้ร้ายมันตั้งศาลบูชาอะไรกัน การบูชาน่ะไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เรื่องแปลกก็คือถ้าเกิดศาลนี้มันไม่ใช่ศาลในการบูชาล่ะ ถ้ามันเป็นศาลในการสะกดหรือว่าศาลในการปล่อยของปล่อยอาถรรพ์ล่ะ แบบนี้จะทำยังไงกัน และจากคำพูดเตือนสติของพี่ป้อมเนี่ยแหละมันทำให้คุณชูรีบยกมือไหว้ลวกๆแล้วก็บ่นพึมพำนะครับพร้อมกับเดินไปตรวจทางอื่น และจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับ ในคืนวันนั้นตั้งแต่เดินป่ามาตั้งแต่คืนแรก คืนที่คุณชูพังศาลมันคือคืนแรกที่ป่าแห่งนี้มันเริ่มผิดปกติ ในคืนวันนั้นมันเป็นคืนเดือนมืดครับมืดแบบมองไม่เห็นมือตัวเองเลยถ้าเกิดว่าไม่มีไฟฉาย ทุกคนตอนนั้นผลัดกันเข้าเวรยาม พี่ป้อมเขาสั่งว่าให้ระวังพวกตัดไม้ย้อนกลับมาเอาของคืน ในคืนวันนั้นคุณบัตรเขาจำได้ ว่ามันเป็นช่วงเวลาตีสองกว่าๆเป็นเวรของคุณคำกับคุณชูที่จะต้องนอนเฝ้าแคมป์ ซึ่งคุณบัตรเองก็นอนอยู่ในแคมป์นั้นนั่นแหละนอนอยู่ระหว่างเพื่อนๆ ก่อนที่เขาจะสะดุ้งตื่นเพราะว่าเขาได้ยินเสียง เสียงที่ว่านี้ครับมันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังเดินไปเดินมาอยู่รอบๆแคมป์ และเสียงที่ว่านี้มันก็ไม่ใช่เสียงปกติ คือมันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังเดินลากเท้าหนักๆแล้วก็เหยียบใบไม้แห้งเดินไปเดินมาเดินมีจังหวะช้าๆแต่ต่อเนื่อง ซึ่งทันทีที่ได้ยินแบบนั้นคุณบัตรเองก็ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วก็พยายามฟังเสียงให้ชัดเจนที่สุด คือพยายามจับจุดนะครับว่าต้นเสียงอยู่ตรงไหน เพราะว่าโดยปกติแล้ว ถ้าเกิดอยู่กลางป่าลึกแบบนี้ มันไม่มีชาวบ้านเดินมาอยู่แล้ว แล้วสัตว์ป่าก็ไม่น่าจะเดินป้วนเปี้ยนรอบกองไฟด้วย ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเกิดว่าคิดว่าเป็นพวกตัดไม้ย้อนกลับมาเอาของ มันก็ไม่น่าจะมี เพราะว่าถ้ามันกลับมากันจริงๆ มันต้องไม่เดินให้รู้ตัวแบบนี้ ในตอนนั้นคุณบัตรเขาจับปืนแน่น แล้วก็ค่อยๆชำเลืองมองไปที่คุณชู แต่คุณชูในตอนนั้นเขาดันนั่งตัวแข็งทื่อไม่ยอมมองไปทางต้นเสียง แต่เขาดันกลับมองมาทางคุณบัตร แล้วก็ส่ายหน้าเบาๆ คุณชูเขาทำท่าทำทางเหมือนกำลังจะบอกว่าอย่าส่งเสียง และจากสัญญาณของเพื่อนนี้เนี่ยแหละ มันทำให้คุณบัตรรู้ครับ ว่าคุณชูก็ได้ยินเหมือนกัน ไอเสียงลากเท้าที่ว่านี้มันเดินวนรอบแคมป์ไปเรื่อยๆ วนรอบหนึ่ง สองรอบ จนกระทั่งรอบที่สาม ไอเสียงที่ว่านี้มันก็มาหยุดอยู่ด้านหลังคุณบัตรพอดี ในตอนนั้นตัวเขาเองรู้สึกได้ถึงความเยือกเย็น มันเป็นความเยือกเย็นที่ไม่ได้เย็นมาจากบรรยากาศของป่า แต่มันเป็นความเย็นแบบแปลกๆที่พุ่งมาจากด้านหลัง โดยที่หลังจากนั้นมันก็ดันมีเสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นมา มันเป็นเสียงกระซิบคล้ายกับคนพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ว่าพูดไม่เป็นภาษา เหมือนกับคนกำลังอิดออดหรือไม่ก็เจ็บปวดทรมานกับอะไรบางอย่าง ก่อนที่เสียงนั้นมันจะหายไป โดยที่หลังจากนั้น ทั้งคุณชู ทั้งคุณคำ ทั้งคุณบัตร ไม่มีใครกล้านอนอีกเลย ทุกคนพยายามหันหน้าออกไปทางนอกแคมป์ แล้วก็พยายามเฝ้าทุกทิศทาง พยายามดูทุกการเคลื่อนไหว จนกระทั่งแสงอาทิตย์ของวันใหม่มันส่องเข้ามาในป่า ซึ่งในเช้าวันรุ่งขึ้นครับ ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนก็เล่าเรื่องที่เจอให้พี่ป้อมฟัง แต่พี่ป้อมแกบอกว่าอาจจะเป็นสัตว์ป่าละมั้ง แต่ถึงหัวหน้าเขาจะบอกแบบนั้นครับ คุณบัตรกับคุณชูเนี่ยรู้ดีว่าไม่ใช่สัตว์แน่นอน เพราะว่าสัตว์มันไม่มาเดินวนรอบแคมป์เป็นจังหวะอยู่แล้ว แล้วหลังจากคืนวันนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ฟัง เรื่องแปลกๆมันเกิดขึ้นแทบจะทุกวันเลย บางวันก็จะเป็นกลิ่นบ้าง เป็นกลิ่นเน่าแบบเหม็นรุนแรงคละคลุ้งขึ้นมาเหมือนกับกลิ่นศพ หรือบางทีมันก็จะเป็นเสียง เสียงคนเดินย่ำเท้าตามหลังมา หรือไม่ก็มีใครบางคนมากระซิบเรียกชื่อตัวเอง ทั้งเสียงและกลิ่นพวกนี้มันจะมาตามลมนะครับ แล้วก็หาที่มาไม่เจอด้วย ซึ่งนอกจากเรื่องของเสียงและกลิ่น คนที่เริ่มมีอาการแปลกๆหลังจากนั้นก็คือคุณชูเนี่ยแหละ คุณชูหลังจากเหตุการณ์ในคืนวันนั้นครับ เขาเริ่มมีอาการซึมๆไม่พูดไม่จา บางทีก็มองเหม่อเข้าไปในป่าลึกแล้วก็ยิ้มคนเดียว คือมันเหมือนกับว่าสติของเขามันเริ่มเลือนลาง แล้วก็เห็นอะไรบางอย่างที่คนในทีมไม่เห็น คุณบัตรเขาเคยถามเพื่อนนะครับว่าเห็นอะไร แต่คุณชูก็ไม่ยอมตอบกลับมา เขาแค่ยิ้มแห้งๆแล้วก็หันหน้ากลับมาหัวเราะ เหมือนกับว่าเขาหลอนไปเอง ในคืนที่ห้าของการเดินป่าครับทุกคนย้ายมาพักที่โพรงหินเล็กๆเพื่อให้ปลอดภัยขึ้น ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าคืนนั้นมันฝนตกหนักด้วยนะครับก่อไฟไม่ได้ก็เลยต้องอาศัยแสงจากไฟฉายกันอย่างเดียว ต้องหาอะไรบังหัวหน่อยก็เลยเข้ามาในโพรงหินกัน เพราะว่าปกติแล้วโพรงแบบเนี้ยเขาจะไม่เข้ากันนะครับคุณผู้ฟังเห็นคุณบัตรเขาเล่าแบบนั้น เพราะว่าโพรงในป่าลึกส่วนใหญ่แล้วจะมีสัตว์อาศัยอยู่ และที่สำคัญเลยก็คือเป็นมุมอับในยุทธศาสตร์ด้วยแต่ครั้งนั้นมันจำเป็นจริงๆครับ คุณบัตรเขาเล่าให้ผมฟังว่าค่ำวันนั้นในขณะที่เขากำลังนั่งขัดปืนอยู่ จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังขึ้นมา เสียงที่ว่านี้มันดังมาจากไหนไม่รู้นะครับเป็นเสียงที่ร้องแบบโหยหวนมากๆคือฟังแล้วรู้สึกปวดร้าวในใจเลยอ่ะคือมันเป็นเสียงที่ทรมานมากๆมันไม่ใช่เสียงร้องแบบเศร้านะแต่มันเป็นเสียงร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดอะไรทำนองนั้น ซึ่งหลังจากที่ทุกคนได้ยินเสียงร้องพี่ป้อมเขาก็สะกิดคุณบัตรแล้วก็ทำสัญญาณมือให้ทุกคนเงียบ ทุกคนในตอนนั้นต่างหยุดงานในมือแล้วก็ตั้งใจฟัง ก่อนจะได้ยินเสียงร้องไห้นั้นดังมาจากทิศที่เดินผ่านมาเมื่อตอนบ่าย โดยที่ไอเสียงนั้นมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเสียงมันเหมือนจะอยู่ใกล้ๆนี่เอง โดยที่ในเสี้ยววินาทีหลังจากนั้น คุณคำเขาก็ร้องตะโกนขึ้นมาแล้วก็ชี้ไปทางปากทางเข้าของโพรงหิน คุณคำเขาตะโกนว่าเฮ้ยนั่นใครวะ และจากเสียงร้องของคุณคำเนี่ยแหละทุกคนก็หันไปมองพร้อมกัน ก่อนที่จะเห็นเป็นตาเดียวกันว่าปากทางเข้าโพรงหินมันมีเงาตะคุ่มตะคุ่มร่างหนึ่งกำลังยืนอยู่ปากทาง ยืนอยู่ท่ามกลางสายฝนที่โปรยลงมาในป่านั่นแหละ เงาที่ว่านี้ครับมันเป็นเงาของผู้หญิงตัวสูงโปร่งสวมชุดสีขาวโพลนผมของเธอยาวสยายปิดบังใบหน้า และจากลักษณะการยืนของเธอคือเธอยืนนิ่งสนิทไม่ขยับไม่ไหวติงเลยแม้แต่นิดเดียว และไอ้สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดเลยก็คือ ทุกคนเห็นแค่เงาแล้วก็โครงร่างของเธอ แต่เมื่อไฟฉายของทุกคนส่องไปที่ตัวเธอแสงไฟมันดันทะลุผ่านร่างของเธอไปเหมือนกับว่าร่างของเธอไม่มีอยู่จริง ในวินาทีนั้นครับพี่ป้อมเขารีบคว้าปืนแล้วก็ขึ้นลำพร้อมกับตะโกนถามเสียงดัง ว่านั่นใครเข้ามาทำไม แต่ร่างนั้นก็ยังคงยืนนิ่งไม่ตอบไม่พูดแล้วก็ไม่มีเสียงร้องไห้ก่อนหน้านี้แล้วด้วย ซึ่งทุกคนในตอนนั้นก็ต่างจ้องมองร่างของผู้หญิงคนนั้นนานอยู่เกือบนาทีไม่มีใครกล้าขยับเลยแม้แต่นิดเดียว จนกระทั่งหลังจากนั้นร่างของผู้หญิงที่ปากทางเข้าโพรงเธอเริ่มขยับ เธอค่อยๆหมุนตัวช้าๆแล้วก็หันหน้ามาเผชิญกับพวกคุณบัตร ก่อนที่เธอจะเผยให้เห็นใบหน้าและดวงตาที่เย็นชาของเธอเธอยกมือขึ้นช้าๆแล้วก็ชี้นิ้วมือมาทางพวกคุณบัตร ก่อนที่เธอจะเอียงมือไปมาแล้วก็กระตุกนิ้วชี้พุ่งตรงไปที่คุณชู เท่านั้นแหละครับพอคุณชูถูกเธอชี้คุณชูก็กรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง เสียงของคุณชูตอนนั้นมันร้องดังลั่นป่า แล้วจู่ๆเขาก็ลุกพรวดแล้วก็วิ่งออกจากโพรงหินไป คุณชูเขาวิ่งเข้าใส่ความมืดแล้วก็ฝ่าสายฝนโดยไม่ลังเล ในตอนนั้นครับพี่ป้อมที่เป็นหัวหน้าของทุกคนก็ตกใจมากๆและทุกคนในทีมก็ต่างเรียกชื่อคุณชูซ้ำๆแต่ก็ไม่ทันแล้ว เพราะว่าคุณชูวิ่งออกไปจากโพรงถ้ำแล้วแล้วก็วิ่งตรงไปแบบไม่คิดชีวิตเลย ในวินาทีนั้นครับทุกคนในถ้ำต่างหันไปมองร่างของผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง แต่เพียงละสายตาไม่กี่วินาทีร่างของเธอก็ดันหายไปแล้ว หายไปจากจุดที่เธอยืนเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรเคยยืนอยู่ตรงนั้นมาก่อนหน้านี้ ซึ่งถึงผู้หญิงคนนั้นเธอจะหายตัวไปมันก็ไม่ใช่สาระอะไรหรอกครับ เพราะว่าทุกคนในตอนนั้นต่างรู้ดีว่าต้องออกไปตามหาคุณชูในป่า เพราะว่าในป่ากลางดึกแถมยังกลางฝนอีกมันอันตรายมากๆทั้งจากสัตว์ป่าและก็ผู้ร้ายที่เข้ามาตัดไม้ในป่า ทุกคนเขาไม่รอช้าคว้าไฟฉายกับปืนคู่ใจตัวเองแล้วก็วิ่งออกตามรอยคุณชูไปในความมืด คุณบัตรเขาจำได้ครับว่าทุกคนต่างวิ่งหาคุณชูอยู่หลายชั่วโมงเดินไปตะโกนไปสะกดรอยตามไปเรียกชื่อไป แต่มันก็หาไม่เจอเลยเพราะว่าในป่าตอนนั้นครับคุณผู้ฟังฝนมันตกหนักมากแล้วรอยเท้าของคุณชูเนี่ยก็วิ่งฝ่าพื้นดินที่มันแฉะน้ำบวกกับฝนตกหนัก พอวิ่งผ่านไปได้ไม่นานรอยมันก็จะหายไปเพราะว่าฝนมันชะรอยออกไปหมด จนท้ายที่สุดพอฟ้าเริ่มสางทุกคนก็เจอคุณชู คุณชูเขานอนสลบไสลอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ตัวของเขาเปียกปอนไปทั้งตัวและตามเนื้อตัวก็มีรอยขีดข่วนเต็มไปหมด ซึ่งจากบาดแผลเนี่ยมันไม่น่าตกใจอะไรหรอกครับเพราะว่าวิ่งฝ่าป่ามา แต่ที่ใบหน้าของเขานี่สิ ใบหน้าของคุณชูซีดเผือดเหมือนคนที่ตายไปแล้ว ดวงตาของเขาเบิกกว้างแต่ที่มุมปากของเขาดันมีรอยยิ้ม แต่มันเป็นรอยยิ้มที่คุณบัตรเห็นแล้วต้องเบือนหน้าหนีเพราะว่ารอยยิ้มบนใบหน้าของคุณชูมันเป็นรอยยิ้มที่ดูว่างเปล่าไม่มีชีวิตชีวา เหมือนกับคนเสียสติที่ตอนนี้ไม่สามารถประคองสติตัวเองได้อีกแล้ว และด้วยความที่คุณชูเองเขาไม่มีสติเนี่ยแหละครับทุกคนก็เลยต้องพยายามแบกร่างของเขากลับมาที่แคมป์เก่าที่กองไม้พยุงก่อนหน้านี้ แล้วก็ต้องรีบติดต่อวิทยุเรียกชุดสนับสนุนให้เข้ามาช่วยโดยด่วนที่สุด ซึ่งหลังจากที่ชุดสนับสนุนมาถึงนะครับทุกคนก็พาคุณชูออกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในตัวจังหวัดทันที อาการตอนนั้นเนี่ยมันดีขึ้นในช่วงแรกนะครับคุณผู้ฟังแต่หลังจากนั้นก็ค่อยๆแย่ลงตามลำดับ เรื่องแปลกก็คือหลังจากที่หมอตรวจอาการคุณชูแล้วหมอบอกว่าเป็นไข้ป่าธรรมดาธรรมดาทั่วไป แล้วร่างกายรวมถึงอวัยวะทุกอย่างในร่างกายมันปกติดีหมดเลย และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกน้องพี่ป้อมอย่างคุณชูเนี่ยแหละ พี่ป้อมเองก็เอาเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไปเล่าให้กับผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งฟัง เป็นผู้ใหญ่บ้านของบ้านป่าแถวนั้นนะครับ แล้วก็สนิทกับพี่ป้อมดี เพราะว่าเป็นเพื่อนกันมาอะไรทำนองนั้น ผู้ใหญ่เขาบอกประมาณว่า เออ สิ่งที่คุณชูเขาไปเตะอ่ะ มันเป็นศาลจริงๆนั่นแหละ แต่ศาลที่ว่านี้มันก็เป็นไปอย่างที่พี่ป้อมเขาเดาเอาไว้ นั่นก็คือพวกผู้ร้ายที่เข้ามาตัดไม้พยุงในป่าน่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เวลาเขาเข้ามานอกจากมือตัด นอกจากอาวุธที่เข้ามาครบมือแล้ว ส่วนใหญ่เขาจะพาหมอผีมาด้วยนะ ตรงจุดนี้น่าสนใจทุกคน คือผู้ใหญ่เขาเล่าให้ฟังประมาณว่า ตัวเขาเองอ่ะ หมายถึงสมัยก่อนนะครับ เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ผู้ใหญ่เองเคยตัดไม้ทำลายป่าแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ตัดในป่าไทยนะครับ ไปตัดป่าฝั่งพม่า เพราะอย่างนั้นผู้ใหญ่แกเลยรู้วิธีดี คือนอกจากจะเป็นชายฉกรรจ์เอาเครื่องมือ เอาอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ลำเลียงไม้หลังจากการแปรรูปแล้วเนี่ย หนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ทุกครั้งที่แอบเข้าไปตัดไม้ในป่า สิ่งสิ่งนั้นนั่นคือหมอผีครับ อาจจะเป็นหมอผีกะเหรี่ยงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ หมอผีเขมรก็ได้ ต้องเป็นคนที่รู้จริงนะครับ เข้าไปด้วย แล้วก่อนจะลงมือตัดไม้ทำลายป่าเนี่ย ก่อนจะหาผลประโยชน์จากพื้นที่ตรงนั้น ทางนายทุนเขาจะสั่งให้หมอผีทำพิธีก่อน ถ้าเรียกให้เข้าใจง่ายเขาจะเรียกว่าพิธีสะกดนะครับ เพื่อไม่ให้ทุกคนได้รับอาถรรพ์อะไรทำนองนั้น เหมือนกับเป็นการสาปแช่งแล้วก็บรรจุอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไปในกะลาที่มีข้าวสาร ไอ้สิ่งสิ่งนั้นนั่นแหละที่ผู้ใหญ่แกบอกว่ามันเป็นของที่ลงอาถรรพ์เอาไว้ และพออาถรรพ์ที่โดนสะกดเนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้พวกตัดไม้ทำลายป่า ตัดป่าได้ตัดไม้ได้โดยไม่โดนอาถรรพ์ป่า แล้วมันก็ดันบังเอิญ ไอ้ตอนที่เข้าป่าครั้งล่าสุด คุณชูดันไปเตะศาลที่เขาใช้ผนึกอาถรรพ์เอาไว้ แล้วก็เตะไอ้กะลาข้าวสารที่ว่านี้เนี่ยแหละ กระจุยกระจายเต็มไปหมดเลย และเพราะแบบนั้นของมันก็เลยเข้าตัว คือคุณบัตรกับเพื่อนๆเขาเชื่อกันว่าคุณชูของเข้าตัวนะครับ ซึ่งมันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่สิ่งที่จริงคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ฟัง คือหลังจากนั้นครับ พอคุณชูกลับมาที่ค่ายแล้วก็ทำงานตามปกติเนี่ย อยู่ได้เพียงแค่สามเดือนครับ คุณชูก็เสียชีวิต คุณบัตรเขาบอกว่าเพื่อนของเขาเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลว คือนอนไปแล้วแล้วก็ไหลไปเลย พอไปตรวจร่างกายหาสาเหตุชันสูตรเรียบร้อยก็เป็นเพราะหัวใจครับ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คุณชูไม่เคยมีประวัติโรคหัวใจมาก่อน แล้วจากการไปหาหมอครั้งล่าสุดที่ออกมาจากป่าชั้นในอะนะครับ หมอก็บอกว่าเป็นไข้ธรรมดา สมองปกติ หัวใจปกติ ร่างกายอวัยวะทุกส่วนปกติหมดเลย หมอก็เลยให้กลับมาประจำที่ค่ายเหมือนเดิม ซึ่งจากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ที่มันเกิดขึ้นครับ คุณบัตรเขาบอกว่าถึงจะไม่เชื่อมันก็ต้องเชื่อนะ เพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับตัวเขาเองแล้วก็เพื่อนสนิทของเขาในสมัยที่ยังประจำการอยู่ โดยที่ณปัจจุบันนี้นะครับ ป่าแถบนั้นที่เคยแบบเป็นที่ตัดไม้พยุงอ่ะยังคงอยู่นะครับ แล้วก็มีป่าขึ้นทดแทนแล้วล่ะ แต่พวกตัดไม้ก็ยังคงมีอยู่ แล้วมันก็น่าแปลกนะครับ เหมือนกับว่ามีเกลือเป็นหนอน มีคนในเป็นหนอนด้วย เพราะว่ากว่าข่าวกรองจะมากว่าจะรู้จุด กว่าจะเข้าไปปราบได้เนี่ย ไม้มันโดนแปรรูปไปบางส่วนแล้วครับ และมันก็เป็นไปตามสิ่งที่คุณบัตรกับทีมคิดเอาไว้ก่อนหน้านี้ในเรื่องราวนี้นะครับ นั่นก็คือตอนที่เดินเข้าไปถึงจุดๆนั้น แล้วก็เห็นค่ายของพวกตัดไม้ พวกตัดไม้รู้ตัวทันครับ ไหวตัวทันแล้วก็หนีทัน ซึ่งจากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ พอเรื่องราวมันผ่านมาเรื่อยๆ คุณบัตรเองก็ใช้ชีวิตของเขาตามปกติ โดยเขามีกฎข้อห้ามที่ประจำทีมของเขาเอาไว้ นั่นก็คือเวลาเจอสารแปลกๆ หรือว่าไปเจอค่ายตั้งแคมป์ของพวกตัดไม้ หรือไม่ก็แอบส่งยา ของพวกนี้ครับ จะไม่ไปยุ่งเด็ดขาดเลย จะจับเฉพาะคนผิด แล้วก็เอาของกลางออกมาจากพื้นที่เท่านั้น สารแปลกๆของเซ่นไหว้ หรือแม้แต่ของที่พวกผู้ร้ายกินกัน คุณบัตรและทีมจะไม่ยุ่งเด็ดขาด เพราะว่าตัวเขากับเพื่อน กลัวว่ามันจะซ้ำรอยเรื่องราวของคุณชู เรื่องนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟัง ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่คนที่ทำงานตรงนั้นจริงๆ เราเองไม่สามารถมีประสบการณ์แบบนี้ได้เลยนะครับ และผมเองก็ค่อนข้างที่จะเออเข้าใจนะ เพราะว่าเวลาเข้าป่า เขาจะบอกกันว่าในป่ามีอาถรรพ์ป่า มีแบบเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรแบบนั้นที่เป็นสิ่งลี้ลับอะนะครับ แต่คุณผู้ฟังอย่าลืมนะครับ มีผูกก็ต้องมีแก้ มีบวกก็ต้องมีลบ มีคุณไสยก็ต้องมีคุณพระ ไม่ว่าสถานที่แห่งนั้นจะอาถรรพ์ยังไงครับ ยังไงมันมีวิธีแก้อยู่แล้ว เหมือนกับบ้านช่องบ้านเรือนสถานที่ทำงานที่มันมีการแก้ฮวงจุ้ยอะไรแบบนั้นหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะแบบเดียวกันนะ คือคนที่เขาไปตัดไม้อะเขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับ ว่าพื้นที่ในป่าลึกมันต้องมีอาถรรพ์นอกจากสัตว์ป่านอกจากเจ้าหน้าที่อะไรพวกนี้ เขาก็เลยจำเป็นจะต้องมีของเข้าไปแก้ นั่นก็คือพวกหมอผีในการสะกดอาถรรพ์อะไรแบบนั้น จริงๆเนี่ยคนตัดไม้คนกระทำความผิดแบบนี้เขาก็หัวใสดีเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟัง แทนที่จะใช้ความสามารถพวกนี้ในด้านที่มันดีหน่อยเนาะ เอาความสามารถพวกนี้มาเหลี่ยมกับเรื่องผิดกฎหมาย แต่จนท้ายที่สุดการทำพวกนี้ครับ ผมคิดว่ามันแบบอยู่ไม่ได้นานหรอก ถึงจะอยู่ได้ถึงจะรอดครั้งนี้ไปได้ ครั้งต่อไปก็อาจจะไม่รอด แล้วก็ต้องมาคอยระแวงหน้าระวังหลัง ว่าเจ้าหน้าที่จะตามมาหรือเปล่า จะมาเช็คบิลหรือเปล่า หรือถ้ามีการปะทะกันนะครับ มันต้องเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงอีกนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำแบบนี้มันจะคุ้มสักแค่ไหน แต่ถ้าเลือกได้ ผมคิดว่าไม่ควรทำหรอกครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณลุงสมบัติ ตัวคุณเองคิดเหมือนผมหรือเปล่า ว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันมีผูกก็ต้องมีแก้นะ มีคุณไสยก็ต้องมีคุณพระ เพราะอย่างนั้นที่ที่มันอาถรรพ์แสนจะอาถรรพ์มันก็ดับอาถรรพ์ได้ด้วยการสะกดอาถรรพ์เหมือนในเรื่องราวนี้ หรือคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานอ่านและตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ นั่งทำงานนานๆแล้วหลังพังใช่ไหมครับ ผมทำงานอยู่หน้าคอมตลอดเวลา มันก็เลยทำให้ผมค่อนข้างที่จะหลังค่อม สาย support หลังของยี่ห้อ Merge ครับ มันจะช่วยดัดหลังคุณ ทำให้ posture ของคุณกลับมาดีได้เหมือนเดิม ใส่ง่ายๆเลยครับ เหมือนกับเราใส่กระเป๋าสะพายทั่วไปเลย ตรงกึ่งกลางของตัวสายรัด มันจะเป็นตัวติดแบบตีนตุ๊กแกนะครับ ติดง่ายแล้วก็แกะออกง่ายมากๆ โดยที่ตัวสายจะเป็นยางยืด ใส่ได้กับทุกขนาดสรีระและความสูงของคนไทยอย่างแน่นอน โดยหลังจากใส่สายรัดเสร็จมันก็จะยืดหลังเรา ทำให้เรากลับมานั่งหลังตรงอีกครั้ง จะได้ไม่ต้องเสียบุคลิกเรื้อรัง สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ หนึ่งร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ